คู่ควรสุดๆกันไปเลยครับกับสาขาศิลปินชายเดี่ยวยอดเยี่ยม เจฟ ซาเตอร์ เชิญรับดอกไม้จากพี่ลุลานะครับ พี่ลุลาไม่เขินสิพี่ลุลา <laughs> ขอบคุณมากครับ เจฟครับ เชิญกล่าวอะไรสักเล็กน้อย
เกรงมากครับ ก็ ขอบคุณครับสำหรับเส้นเสียงของทุกคน อย่าลืมดื่มน้ำกันนะฮะ ก็สวัสดีพี่แบมนะครับผมสวัสดีครับพี่ครับผมก็อย่างแรกเลยก็ขอบคุณคมชัดลึกนะครับผมสำหรับรางวัลนี้นะฮะแล้วก็ ผมตื่นเต้นมากจริงๆเพราะว่าผมไม่ได้ออกจากบ้านมาประมาณ30 ปีแล้ว ก็ <laughs> สิ่งที่อยากจะขอบคุณเลยก็คือขอบคุณครอบครัวมากๆจริงๆที่ ตอนที่เราฝึกร้องเพลงในห้องน้ำแล้วเขาไม่รำคาญนะฮะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานผมเชื่อเสมอว่าผลงานที่ดีมาจากทีมงานที่ดีแล้วก็ผมขอบคุณ Studio Saturn นะครับผมแล้วก็ Warner Music Thailand ครับผมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะขอบคุณเลยก็คือเมื่อกี้ได้เห็นพี่เบิร์ดขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่า มันเป็น เหมือนศิลปินระดับ legendary เป็นสิ่งหนึ่งที่ inspire ผมมากๆแล้วก็ ทำให้เราได้สร้างผลงานผมหวังว่าผลงานนี้มันจะ inspire ศิลปินรุ่นๆต่อไปเช่นเดียวกันแล้วก็ สิ่งสุดท้ายเลยอยากขอบคุณไม่ว่าจะเป็นผู้ฟังนะครับผมแล้วก็ คุณวันเสาร์ทุกคน มากๆนะจ๊ะ ครับผมก็ขอบคุณแล้วก็ผมเชื่อว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลของ ผู้ฟังทุกคนแล้วก็คนที่ ตามมาจากซีรีส์ก็นี่ก็คือรางวัลของพวกคุณแล้วก็ คุณวันเสาร์ครับอันนี้รางวัลพวกคุณเดี๋ยวผมรับฝากไว้ครับขอบคุณครับ
เจฟ ซาเตอร์ครับยินดีด้วยสาขาศิลปินชายเดี่ยวยอดเยี่ยมครับ